ฮัลโหลสวัสดี วันนี้จะมาร้องเพลงอายของสิงโตให้ฟัง วันนี้ขอแบบเรียบร้อย ผมทรงนักเรียนผูกเรียบร้อย เพราะกลับจากโรงเรียนยังไม่ได้แกะเลย เห็นบอกว่าติดโบด้วย ฟังเพลงเถอะ เพลงอายของสิงโต เขาจุดพลุ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อใจ พยายามบนฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเคยเลยกลัวที่จะพูดไป จะปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนี้ก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน พยานบนฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 พอ โอ้ ไม่เคยบอกขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ โอเคพอแล้วไปแล้วนะบ๊ายบายผิดบ้างอะไรบ้างก็อย่าว่ากันเนาะ รักนะจุ๊บจุ๊บ